ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel จบเลย วันนี้นะคะเราจะไป joshua
Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, gold dust on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about you.
ร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาหาทำใช่ไหมเดฟกับรถบับเบิลบีตอนนี้ก็คือส้วมตัน โอ้ยไม่ไหวแล้วเหม็น งง คือปื้มจะบอกว่าจากที่ปื้มอ่านในนี้นิดนึงนะ เขาบอกว่าคือมีคนตายใช่นะคะ ที่นี่ ดังนั้นถ้าเกิดไม่แน่จริง ไม่ได้รู้สึกว่า train มาดีอ่ะ อย่าปีน อย่าไฮถูกมากเลยอ่ะ ไม่ถึง สามพัน นะเธอของกุชชี่ด้วยอ่ะ ซื้อของไม่ดูที่เก็บของในรถเลยเริ่มทริปนะคะ เราก็เป็นธรรมเนียมในการที่จะต้องมากิน Shake Shack เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทั้ง สี่ คนชอบแล้วก็กินได้ร่วมกัน คือถ้าไป In-N-Out อย่างเงี้ยเพิ่งก็ไม่กินเนื้อไงเริ่มทริปก็ต้องมา Shake Shack นะคะเราอยู่ที่ปาล์มแคนยอนร้อนไหม ร้อน ร้อนมาก แต่ก็ต้องแบบว่ามา check in นะคะ อันนี้ก็แถวแถว palm springs ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรมาถ้าเกิดใครอยู่แถวแถว แอล เอ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร นอกจากไปในเมืองหมดแล้ว เราก็ควรที่จะมาแถว palm springs เพราะมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย ก็จะเป็นแนวแนวธรรมชาติแล้วมีต้นปาล์ม ต้นปาล์มเขาจะเป็นต้นแบบเล็กๆๆๆซึ่งน่ารักมากๆ เสียค่าเข้าคนละ เก้า ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ก็ร้อนมากจริง ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาหาทำใช่ไหมเดฟ
ใช่ สู้ตาย
กับรถบับเบิลบี วันนี้นะคะเรามานอนรถบ้านนะคะที่ Joshua National Park บอกเลยว่าร้อนมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เนี่ยตอนที่จองมาใช่ปะเขาบอกว่านอนได้หกคน
พอมาจริงนอนได้ประมาณ
สองสามคน
เออสองสามคนไม่เกิน
contrast มากเลย เหมือนเราอุตส่าห์เช่ารถแล้วก็แบบมาอยู่อย่างเงี้ยเนาะ contrast ดีชอบ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ที่พักที่นี่นะคะ คืนละหมื่นสองประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากมาหาทำก็มาหาทำได้ แต่ว่าก็ต้องทนกับอากาศนิดนึง
แต่ชิลนะ
เออ แต่มันก็ชิลมันก็จะเป็นอีก vibe หนึ่งของแบบการมาอเมริกา มันก็จะมีแบบที่ทำอาหาร ห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำแล้วก็มีเตียงนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะนอนกันได้ ความจริงแล้วปื้มก็เคยนอนรถบ้านแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมานอนรถบ้านในอเมริกาก็เลยอยากลองดูแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบ Joshua National Park อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นต้นกระบองเพชรอะไรแนวๆนั้น ก็คงคิดว่าเออมันก็คงเป็น vibe ที่ดี คิดอยู่ว่าอาจจะไปซื้ออะไร to go แล้วก็มานั่งกินกัน หรือว่าเดี๋ยวไปซื้อของหรืออาจจะทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกที แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันร้อนมากๆ คือปื้มว่ามันร้อนประมาณแบบลาสเวกัสได้ คือมันค่อนข้างแบบแสบผิวจริง ๆนะคะ จะบอกว่าถ้าเกิดใครมาที่ joshua แนะนำไป palm springs ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มาถึงที่นี่ ถ้าเกิดมาถึงที่นี่แล้วอ่ะมันจะไม่ได้มีอะไรทำแล้วตอนกลางวันมันจะร้อนมาก เนี่ยขนาดตอนนี้จะจะหกโมงก็คือเปรี้ยงแบบเปรี้ยงมากๆอะก็พามาลิ้มรสชาติใหม่ๆนะคะในอเมริกา เพราะว่าปื้มก็รู้สึกว่ามาอเมริกาก็อยากทำให้มันครบทุก activity อ่ะ พามาวอลมาร์ทนะคะ ก็เดี๋ยวมาซื้อของแล้วก็เดี๋ยวไปหาทำในที่พักกัน จะบอกว่าที่พักปื้มอะ private มากๆ ถ้าเกิดใครชอบแนว private อยากมาแบบชิลๆกับเพื่อนคือดีโคตรๆวอลมาร์ทก็เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งนะคะ ที่ของเยอะมากๆเลย ก็เราสามารถมาซื้ออาหารส่งอาหารสดได้ นี่กะว่าจะซื้อกันไปเลย แล้วก็ตอนเช้ากะจะทำอาหารเช้าไปเลยแบบพวกแบบว่า avocado toast แต่ว่าปื้มทำไม่เป็นนะพี่แมรี่พี่แมรี่ทำ อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหนึ่งเลยที่ปื้มก็อยากทำแยกออกมา อยากให้ทุกคนลองมาดูในอีก part หนึ่งของอเมริกา เพราะว่าปกติแล้วปื้มก็จะพาไป vlog ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ปื้มก็จะพามา vlog เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนพามานอนรถบ้าน พามานอน Joshua National Park นะคะ คือมันดีมากๆเลยเนาะคุณแพทเนาะ
ดำขึ้นมากเลย
ดำจริงๆดูแขนปื้มดิ
เนี่ยดูหนังมือคือแบบแค่ถ่ายรูปคือดำแล้ว
เปิดตัวเชฟกระทะเหล็กคนต่อไปนะคะ คุณแพทซี่เบอร์รี่ค่ะ ผู้ที่ทำงานมิชลินสตาร์มากกว่า สามสิบ ดาว ต่อไปคือเชฟเดฟ คนคนนี้คือคนที่กวาดรางวัลมามากกว่า แปด สาขา
เชฟปลื้มผู้มากับไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แต่อยากจะมาแข่งเพื่อชิงรางวัลกับเชฟเดฟและเชฟแพทซี่เบอร์รี่ แล้ววันนี้คุณพกความมั่นใจอะไรมาคะ
ไม่พกความมั่นใจค่ะ พกแต่ความมั่นหน้า
แนว
ตอนนี้ก็คือส้วมตัน ปื้มเป็นคนที่สองที่ได้อาบน้ำรีบอาบสุดๆ โอ้ยไม่ไหวแล้วเหม็น งง ปื้มมีอะไรจะสารภาพก็คือปื้มขี้สองรอบไง ปื้มอึไป แต่ว่าปื้มไม่คิดว่าการอึของปื้มนั้นมันจะทำให้ส้วมเต็มอะพีคมากเมื่อกี้ก็คือแบบว่าน้ำคือไหลเต็มอย่างนี้เลย ตอนนี้ก็คือกลิ่นเหม็นปะอธิบายไม่ไหวแล้ว
ไม่กล้าหายใจไม่กล้าพูดเลยกลิ่นจะเข้ามา
<laughs> ตอนนี้ก็คือระบายอากาศกันสุดฤทธิ์นะคะ ระบายอากาศทุกทาง เพราะว่ากลิ่นมันสุดปังมหัศจรรย์มาก Morning เช้านี้กับพี่แมรี่นะคะไหนขอดูเมคอัพหน่อยวันเนี้ย
เอาให้หมดเลยไหม แล้วว่าจะเอากลับ
อุ้ย
<laughs>
เมนูอะไรคะ
ขนมปังแล้วก็ไข่ออมเล็ตแล้วตอนนี้นี่โยเกิร์ต
โอ้ย สุดยอด
healthy
healthy สุดๆ วันนี้จะพามา Joshua Tree National Park นะคะ ตอนนี้กำลังต่อแถวจ่ายเงินอยู่ ก็จะเป็น National Park มันก็จะถ่ายกับต้นกระบองเพชรก็จะน่ารักมากๆ ห่างจากที่พักเราไม่ไกลประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีเนาะ ร้อนมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครมาก็ต้องเตรียมแว่นกันโด่งกันแดดจะได้ถ่ายรูปสวยค่ะ ป้าเดี๋ยวพาไปว่าจะมีมุมอะไรให้หาทำหรือเปล่า โอ เค
So we have to pay for per person.
Wait, but I mean, like, do we have to park here and walk up there? Oh, oh, okay. Sure. All right, all right.
Okay, we drive through and pay only thirty, right?
Okay.
Okay,
Yeah, thank you.
sure.
So we a bit confused about that.
เราก็ว่า So I think I have to walk.
No, no, we don't have to walk. It's so hot. ค่าเข้านะคะ คันละ สามสิบ ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่อยากจะ walk in เนี่ย คนละ สิบห้า ดอลซึ่งเราก็ต้องมาโดยรถอยู่แล้วนะคะ ก็คือเหมาไปเลยทั้งคัน สามสิบ ก็ประมาณพันหนึ่งเนาะเพิ่งว่าราคาโอเค คือมันเป็น seven day pass นะคะ ถ้าเกิดใครพักแถวนี้แล้วก็อยากมาหาทำอีกก็สามารถได้เพราะมันใหญ่มากที่เนี่ย
เพราะว่ามันใหญ่
เหมือนมันไม่มีทางลงได้อะ
มันคือแบบ national park อะทุกคนมันใหญ่จริงๆ ทุกคนต้องนึกถึงทางธรรมชาตินะ คือถึงเขาจะทางทำถนนนะคือเราก็ไม่สามารถเดินไปได้อะในอากาศที่เกือบ
มันเดินไม่ได้จริง
ห้าสิบอะคือมันปื้มว่า heat stroke แน่นอน แต่คือปื้มไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าเกิดใครที่มาแล้วก็แบบว่าเดินเข้ามาปื้มนับถือจริงๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างร้อนจริงๆ ส่วนใหญ่ใคร walk in เข้ามาจะต้องมาปั่นจักรยานมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาเรามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเขียนอย่างนี้ด้วย นี่ระวังน้องเต่า คือปื้มจะบอกว่าจากที่ปื้มอ่านในนี้นิดนึงนะ เขาบอกว่าคือมีคนตายนะคะที่นี่ ดังนั้นถ้าเกิดไม่แน่จริง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า train มาดีอ่ะ อย่าปีน อย่า hike แล้วก็ต้องมีน้ำอย่างน้อยนะคะ คนหนึ่งก็คือต้องมีหนึ่งแกลลอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เพราะว่าสัญญาณเน็ตที่นี่ไม่มีเลย
ใช่สัญญาณเน็ตที่เนี่ยคือไม่มีนะ ไม่ coverage คือไม่ขึ้นเลยสักสัญญาณดังนั้น ถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรอ่ะ ไม่สามารถที่จะโทรหรือว่าบ่งบอกใครได้
อุ้ยนกใหญ่มาก
ร้อนไหม
ร้อนมาก ตอนนี้น่าจะประมาณสี่สิบกว่าๆแล้วเราก็ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆมันจริงมันก็เหมือนคล้ายๆด้านนอกนะคะ ที่เราขับเข้ามาก่อนที่จะถึงที่ national park อันเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ขับตามทางมาเรื่อยๆ
แล้วก็ถ้าเกิดมุมไหนสวยเราก็จอดเนาะ
มัน ใช่
เนี่ย ตรงนี้คือที่จอดนะคะ ที่จอดรถ คือ spot ที่เนี่ยคือจะดีมาก คือจะมีห้องน้ำ ทุกอย่างจะ accessible มากๆ มีห้องน้ำ มีที่จอด แล้วเราก็สามารถมาถ่ายรูปได้ หรือว่า hiking ได้ มันจะมีตาม spot นะคะ spot ที่สวยคือ spot ที่เราพอใจนะคะ พอใจที่จะถ่าย ร้อนมาก ที่ต่อไปที่เราจะพาไปนะคะ ก็คือ Palm Spring Outlet ก็คือเป็นวิถีที่เราถูกต้องที่สุดแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถก่อน
ถึงแล้วนะคะ Outlet นะคะ จะบอกว่าร้อนมากๆ ก็คือตามชื่อเลยนะคะ ทะเลทรายจริงๆ Outlet คือเราก็ต้องมาค่ะ เมื่อกี้โทรคุยกับน้ามานะน้าแซมอะน้าแซมบอกว่าปื้มไม่น่าชอบ outlet แน่ๆ เพราะว่า outlet มันไม่ได้เป็นของแบบ up to date อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเสียทรัพย์เยอะหรือเปล่า มาที่นี่นะคะ แนะนำว่าให้ดูแบรนด์มาก่อนว่าเราอะชอบแบรนด์ไหน เราก็จะได้มี goal ไงในการว่าโอเคเราจะไป shop ไหนบ้าง shop ไหนบ้าง ถ้าเดินหมดโดยที่เราไม่ได้รู้มาก่อนว่าเรามีเป้าหมายแบรนด์อะไรอะมันจะไปเรื่อยมากๆแล้วมันหิวน้ำสุดๆ เฮ้ยร้านนี้ดีมาก ตรงเนี้ยถัดจาก Balenciaga นะคะ ก็จะเจอร้านนี้
มันมีที่นี่ด้วยนะอเมริกาน่า
ปื้มซื้อมาเยอะมาก ก็คือมันจะเป็นออกแนว street ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น streetwear แล้วก็จะมีแบรนด์หลายแบรนด์ที่แนวแนวแบบ เออ เท่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เดฟเป็นคนดีมาก เดฟไปต่อแถวกุชชี่ให้เลย ต่อไปเราจะ heading to Gucci ทุกคนปื้มอยากจะบอกว่าปื้มได้เสื้อกุชชี่นะคะ มาในราคาแค่ สามพัน ถูกปะเป็นคาร์ดิแกนนะคะ เป็น G โลโก้นะคะ ได้ สามพัน บาท ถุงเท้าพันเดียว แล้วก็มีเนคไทไม่ถึง สองพัน นะคะ ซื้อมาเลย สอง เส้นขำๆ แต่จะบอกว่าที่ปื้มได้ถูกขนาดเนี้ยเพราะว่าปื้มซื้อของเด็กไง คือไซส์แบบปื้มอะปื้มใส่ไซส์เด็ก สิบ ขวบได้ ปื้มอะไรได้คาร์ดิแกนของเด็กมานะคะ ถูกมากเลยอะไม่ถึง สามพัน นะเธอของกุชชี่ด้วยอะประเด็นคืออะไรปะซื้อของไม่ดูที่เก็บของในรถเลย เฮ้ย ตอนนี้ไม่ cool เลยเพราะของแน่นมาก
นั่งกอดถุงค่ะทุกคน
ดูของ ไม่มีที่วางเลย
เนี่ยปื้มหาซื้อเยอะ
คลิปเมื่อวานนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับ Joshua National Park นะคะ ที่เราพาไปรถบ้าน ยังไงก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
แล้วพี่แมรี่
Subscribe ค่ะ
<laughs> ด้วยนะคะ ยังไงก็เจอคลิป แอล เอ นะ เก็บตก แอล เอ อย่าลืมไปดูกัน บ๊ายบาย ไปกันแล้ว